Hold up.
Yeah.
Swirl.
Oh yeah. Yes.
สวัสดีครับวันนี้พบกันกับแอดบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้แอดบอยมี Keyboard รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย SIGNO E-Sport ของเราเนี่ย มารีวิวให้ชมกัน อ่า Keyboard ตัวนี้เป็น Keyboard Mechanical Switch แท้นะครับ เป็น Blue Switch ของ Kailh อ่า อันนี้เป็นกล่องหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวตัวจริงเป็นยังไง อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้ Keyboard ตัวนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า kb-769 Karenus นะครับ อ่า Keyboard เนี่ย วัสดุที่ใช้เนี่ย ด้านหน้านะครับ จะเป็นสเตนเลส สเตนเลสยิงดำนะครับ เป็นเหล็กนะครับเนี่ย เป็นเหล็ก ความทนทานมีสูงมาก นะฮะ ด้านหลังจะเป็นพลาสติก พลาสติกหนานะครับ นะฮะ เป็นตัวเหล็กกับพลาสติกต่อกัน ปุ่ม keycap จะเป็นแบบ อ่า ตัวปุ่มเนี่ยถูกออกแบบมาให้ให้ลอยขึ้นจากตัวพื้นผิว Keyboard นะครับ เนี่ย นะฮะ ทรงก็จะคล้ายๆตัวเจ้า เจ็ดแปดเก้า Incubus นะครับ แต่ตัวนี้จะมีดีไซน์ที่ออกแบบมาด้านบนให้โค้งเว้า เพื่อความสวยงามเห็นไหมฮะ จะมีความโค้งอยู่ด้านบน อ่า ตัวนี้มีลูกเล่นไฟทั้งหมดนะครับ แปด โหมดด้วยกัน อ่า เดี๋ยวผมจะลองเสียบ เสียบไฟให้ดู อ่า นี่นะครับ ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่าสีไฟเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นแถวละสีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนมันได้ Keyboard ตัวนี้ไม่มีซอฟต์แวร์ driver ใดๆนะครับ ก็คือมันออกแบบมาแบบนี้เลย เขาถูกเขาเซตมาแบบนี้ ตัวตัวคีย์เนี่ย ไฟจะลอดออกมาเฉพาะแค่ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่เป็นตัวใหญ่เนี่ย พวกลูกศร หรือถ้าเป็นพวกภาษาไทยเนี่ย อันนี้จะไม่ลอดออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูโหมดไฟกัน วิธีเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ กด เอฟ เอ็น กับ เอส แอล เท่านั้น อ่า แค่ปุ่มนี้เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนโหมดไฟ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นโหมดไฟโหมดที่หนึ่ง โหมด Light On ก็คือไฟจะติดตลอด ไฟจะติดค้างไว้แบบนี้เลย คือโชว์ไฟค้างไว้ อ่า เดี๋ยวไปดูโหมดที่สองครับ โหมดที่สอง จะเป็นแบบ breathing อ่า แบบวูบนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ โหมดที่สาม เรียกว่าโหมด Relative นะครับ ก็คือ จะติดตามปุ่มที่เรากดลงไป เห็นไหมฮะ แบบนี้ อ่า โหมดที่สี่ จะเป็น Splash ก็คือเวลาเรากดลงไปเนี่ย ไฟจะติดบริเวณตามที่เรากดนะครับ อ่า อย่างนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นวงกลมๆ เหมือน เหมือน เหมือนมันกระจายกระจายออก อ่า โหมดที่ห้าครับ โหมดที่ห้าเป็นโหมด Arrow Flow ก็คือไฟจะวิ่งตามแถว เลื่อนจากบนไล่ลงมาจนแถวล่าง แล้วก็ย้อนกลับไปใหม่ เป็นแบบวนลูป อ่า โหมดที่หกเป็นโหมด Wave ครับ อันนี้จะเป็นแบบ อ่า ไฟจะมีการเคลื่อนที่ อ่า แบบไปทางด้านขวา ระยิบระยับไป โหมดที่เจ็ด อันนี้เป็นแบบ Surfing ครับ ก็จะเหมือนเป็นคลื่น คลื่นทะเล อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็โหมดที่แปด โหมดที่แปดเนี่ยจะเรียกว่าโหมด Ripple นะครับ ก็คือเวลาเรากดไปเนี่ยไฟจะกระจายออกเห็นไหมฮะ แบบนี้ อ่า กลับมาโหมดที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโหมดที่หนึ่ง แล้วก็มันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมดไฟแบบโปรไฟล์ ก็คือถูกตั้งเอาไว้ หรือเราจะปรับเปลี่ยนเองก็ได้ ทำได้ด้วยการกด เอฟ เอ็น นี่ครับ แล้วก็หนึ่ง อ่า อันนี้จะติดแค่นี้นะครับ ติดแค่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นี่ แล้วก็ลูกศรซ้ายขวา น่าจะเป็นใช้ในโหมด เอฟ พี เอส หรือเกมแนวแนวชุด shooting เกมยิงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็สอง สองก็จะติดประมาณเท่านี้ อาจจะใช้ในพวก เอ่อ เกม ฮอน Warcraft อะไรพวกนี้ สามก็จะติดติดแต่ตัวภาษานะครับ ก็คือโหมดเนี้ยอาจจะเป็นใช้งานออฟฟิศทั่วๆไป อ่า ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันติดตามที่เราต้องการได้ ด้วยการกด เอฟ เอ็น นะครับ จับ อ่ะอย่าลืมบอกไปว่า มันจะเลือกได้ทั้งหมด สาม อัน ก็คืออย่างโหมดที่หนึ่งเนี่ย เอาเราอยากเราไม่ได้อยากให้มันติดอย่างนี้ คือเราอยากจะให้มันติดตามเราต้องการก็กด เอฟ เอ็น พี เอส ครับ ไฟจะกระพริบครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม ตามที่เราอยากให้มันติดไปเลย อ่า อย่างผมอยากให้มันติด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า enter อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็กด เอฟ เอ็น ค้างไว้แล้วก็ พี เอส อีกครั้งหนึ่ง ไฟก็จะดับไป ทีนี้มันก็จะติดอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นไฟ โหมดที่หนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ กดมาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยว อ่า โหมดไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า โหมด Custom Light ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหากต้องการล้างค่านะครับ ทำได้ด้วยการกด เอฟ เอ็น ค้างไว้ แล้วก็ อี ซี ประมาณ ห้า วิครับ อ่า Keyboard ก็จะกลับมาเป็นโหมดที่หนึ่งเหมือนเดิม ทีนี้ที่เราตั้งเซตไว้เมื่อกี้ก็จะหายไปหมด อ่า โหมดไฟก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู Anti Ghosting กัน อ้าวผมลืมบอกไปว่า ลืมให้ดูปุ่ม จะให้ดูปุ่มก่อน ปุ่มคีย์ของมัน เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ อ่า เป็น Blue Switch นะครับ สาย เป็นแบบสายถัก สายเชือกถักนะครับ หัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สีทอง อ่า อ่า เดี๋ยวไปดู Anti Ghosting กันครับ อ่าครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบ Anti Ghosting กัน ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถกดได้ทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ปุ่ม แต่ขั้นตอนแรกอ่ะเดี๋ยวลอง พื้นฐานก่อนก็คือ สิบ นิ้วเราเอง อ่า เห็นไหมฮะ ติดนะครับ สิบ นิ้ว ลองทับลงไปเลย นะฮะ แบบนี้ก็เกินแล้วนะครับ ที่จะต้องใช้ คือมือ มือ มือคนเรา <laughs> เราคงไม่กดได้ขนาดนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ โอเคครับ อ่า เป็นไงครับ Anti Ghosting ก็ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ ก็มือคนเราก็มีคงมีแค่สิบนิ้วนะครับ คงกดกัน ได้ไม่หมดอยู่แล้ว ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็นไงครับ แจ๋วไหม มาดูกันที่เรื่องราคาดีกว่า อ่า ราคาเนี่ย แอดบอกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ความสามารถทั้งหมดที่ทำได้ของเจ้า Keyboard คาริ Karenus เนี่ย อยู่ที่ราคาไม่เกิน สองพัน บาทเท่านั้นเอง อ๋อ ถูกไหมครับ สำหรับใครที่เป็น gamer มือใหม่เนี่ยกำลังมองหาอุปกรณ์ gaming gear ที่เป็น Keyboard mechanical เนี่ย สามารถตัวนี้ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลย อ่า ลองหาซื้อกันได้นะครับ ตามศูนย์ไอที ทั่วไป อ่า ราคาไม่แพงครับตัวนี้ วันนี้ก็แอดบอยก็มี มาเพียงเท่านี้ ขอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Waiting for you.